สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับบอยนำ Ford Ranger รุ่นสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจครับสีบรอนซ์เงินนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะครับต้องบอกว่าราคาขายคันนี้อยู่ที่ 1,54,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับสปอร์ตแพ็กเกจนะครับตัวนี้จะเหลือสีบรอนซ์นะที่บอยที่เดียวเท่านั้นครับก็เดี๋ยวบอยพาชมว่าคันนี้มีการตกแต่งความเพิ่มเติมอะไรบ้างแล้วก็ลูกค้านะครับจะคุ้มไหมกับราคา 1,54,000 บาทครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากกันหน้านะครับบนฝากระโปรงนะครับคันนี้นะครับบอยทำการติดตั้งอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะสีดำแบบนี้นะครับมาให้เลยนะครับสีดำเงานะอันนี้เป็นสั่งของศูนย์โดยตรงนะครับกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้ารุ่น King Series นะกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับไฟ LED 3 จุดสีเหลืองครับอย่างที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับนี่ครับสีเหลืองนะแล้วก็ตัวของ ตรงคำว่า F นะครับจะเป็นสติกเกอร์ติดสีแดงกับน้ำเงินนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับบอกให้ดูอีกทีนึงนะครับตัวกระจังหน้านะ อีกอย่างหนึ่งครับตัวกระจังหน้าต้องบอกว่าจะมีไฟ LED นะครับ ไฟ LED แบบนี้นะ LED ตรงนี้จะคล้ายๆกับทรงของไฟหน้าใหญ่เรานะครับเป็นไฟดีนะครับแล้วก็จะมีแถบ3ขีดแบบนี้นะครับตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ากระจังหน้าเองนะครับจะมีกล้องนะครับรุ่นนี้นะ Sport Package นะจะมีกล้องนะครับ360องศานะครับกล้องหน้าเนี่ยจะถูก ยึดอยู่ด้านล่างของตัวอักษร FORD นะครับที่เป็นสีดำนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะครับรุ่นสปอร์ตเป็นแพ็กเกจนะครับก็จะได้เซ็นเซอร์นะครับกะระยะด้านหน้าเนี่ย4จุดนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอก LED นะครับหูลากจูง2ฝั่งซ้ายขวานะมีมาให้นะครับด้านหน้าเองก็จะมีระบบ ป้องกันการชนด้านหน้านะครับพร้อมกับตรวจจับความเร็วถนนนะครับไฟสูงอัจฉริยะนะครับพอมืดปุ๊บเนี่ยไฟหน้าใหญ่เนี่ยหรือไฟสูงเนี่ยเขาจะเปิดติดอัตโนมัตินะครับแต่ไฟหน้าของ Ford ทุกรุ่นนะจะเป็นไฟหน้าออโต้อยู่แล้วนะครับตอนนี้เพิ่มระบบเข้ามานะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับ นิดนึงลืมบอกครับไฟตัดหมอก ที่ไฟตัดหมอกเนี่ยลูกค้าบางท่านถามนะว่าทำไม ขับรถอยู่เปิดไฟหน้าปุ๊บทำไมไฟตัดหมอกครั้งเดียวนะครับบางทีนะครับองศาของรถเนี่ยหรือว่าล้อของรถเนี่ยหมุนนะครับพอหมุนปุ๊บเนี่ยจะติดตามนั้นเพื่อเป็นตัว ส่องสว่างในการช่วยเลี้ยวนะครับดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างนะครับ ตัวรถเองนะครับจะเป็น ล้อแม็กติดรถจะเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับแบบนี้เลยตัวยางก็จะเป็นยาง255/55 R18 นะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กลายคล้ายๆกับวงจักรนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับตัดกับสีดำนะครับยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับ ด้านข้างมาต่อครับที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างจะเป็นสีเทากราไฟนะพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับตรงนี้จะมีกล้องนะครับด้านข้างมาให้นะครับตัวกระจกมองข้างก็จะมีตัว blind spot ครับตัวเตือนรถมาในจุดบอดนะครับ ด้านบนนะครับหลังคาบติดในส่วนของราวหลังคานะครับกันสาด4ชิ้นนะครับฟิล์มเซรามิกความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะครับมือเปิดนะครับใส่เบ้ากรองมือเปิดนะครับแล้วก็ตัวของ ฝาถังน้ำมันนะครับ ติดในส่วนของครอบฝาถังน้ำมันให้ด้วยนะครับนี่ครับด้านข้างนะสีบรอนซ์ไงสวยมากๆเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับต้องบอกว่าอันนี้นะครับเริ่มจากด้านล่างก่อนด้านล่างนี่ลูกค้าจะได้ดิสเบรกนะครับดิสเบรกหลังด้วยนะพร้อมกับระบบ ออโต้โฮนะครับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับใส่ในส่วนของ roll bar เพิ่มนะครับ roll bar เป็นของ Hamer นะ ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับมีไฟด้วย สีแดงแบบนี้นะครับทรงก็คล้ายๆถ้าเรียกกัน ก็จะเป็นทรงปืนนะครับพร้อมกับไฟหรี่นะครับด้านบนนะครับ มีไฟเบรกด้วยนะ นี่ครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED นะครับเป็นท้าย LED นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของชุดครอบนะครับ สีดำด้านให้ match กันนะครับ ตัวไฟท้ายลูกค้ามีมาถามนะครับว่าไฟท้ายเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นของ 4x4 ได้ไหมนะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนได้นะแต่ว่าต้องแปลงปลั๊กนะครับปลั๊กจะไม่ตรงกันนะครับแล้วก็จะไปซื้อของข้างนอกมาใส่ ที่ของเทียบใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ไว้สำหรับตรวจจับรถ ขณะออกจากช่องจอดนะครับตัวนี้ก็จะมีมาให้ด้วยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับมันทำงานคู่กับ ตัวของระบบตรวจจับต่างๆนะครับกะถอยหลังด้วยนะแล้วก็ด้านท้ายก็มีที่เหยียบนะครับที่เหยียบ ตรงท้ายกระบะให้นะครับกันชนท้ายนะครับสีเทานะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ4จุดเหมือนกันนะครับ ด้านฝากระโปรงท้ายนะครับติดอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำนะครับมีสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ตนะครับด้านขวานะแบบนี้นะครับตัวคำว่าสปอร์ตนะมือเปิดด้านท้ายนะครับจะอยู่ตรงมีไฟเบรกที่3นะครับพร้อมกับทำเป็นสีดำนะครับกันริ้วรอยนะลูกค้าถามว่าทำไมไม่ทำสีเดียวตัวรถต้องบอกว่าเวลาเราเปิดปิดอะไรบ่อยๆนะมันจะเป็นสีถ้าเป็นสีนะมันจะลอกง่ายนะครับแล้วก็ตัว liner นะครับ liner จะเป็น liner ของ Ford นะครับโดยตรงนะแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยเป็น Easy Lift นะบอยสามารถปิดได้มือเดียวเลยนะครับแล้วก็ตัวของกล้องเนี่ยจะถูกฝังที่ โลโก้คำว่า Ford นะครับ แบบนี้อันนี้ด้านท้ายนะ ก็ถ้าลูกค้าเนี่ยสงสัยเรื่องของระบบเนี่ยสามารถที่จะ บอกว่า สอบถามเข้ามาได้นะคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวบอยอธิบายให้ฟังนะครับหรือทำคลิปให้ฟังนะครับมาดูในส่วนของ มือเปิดกันต่อมือเปิดตรงนี้นะครับจะเป็น keyless นะก็บอกว่าเอ๊ะสมมติว่ามีกุญแจครับกุญแจเนี่ยแล้ว ล็อกรถนะครับล็อกรถฝั่งนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนู้นจะเปิดได้ไหมไม่ได้นะครับระยะนะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณผมให้ประมาณสักเมตรครึ่งนะกุญแจต้องอยู่ฝั่งนี้ถ้าฝั่งนู้นเนี่ยก็จะไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้นะงั้นปลอดภัยนะครับแล้วก็เวลาใช้เนี่ย จะปลดล็อกนะครับก็สอดมือเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัวรถก็จะถูกปลดล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น central lock นะครับ central lock นะครับเปิดฝาถังน้ำมันใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับมือเปิดนะครับจะถูกย้ายมาตำแหน่งนี้เป็นที่บีบแทนนะลูกค้าบางท่านไม่รู้นะครับเซลล์ก็ไม่ได้อธิบายลูกค้าลูกค้าก็จะ งมหาอยู่ว่ามือเปิดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ตัวของเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำและสีเทานะครับปรับสูงต่ำของเบาะได้นะแบบนี้เป็นแบบ manual นะครับแล้วก็ตัวเบาะจะถูกปักคำว่าสปอร์ตนะครับ <coughs> แบบนี้นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปรับ4ทิศทางนะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวได้นะครับ ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะมีmultifunction ที่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัว cruise control แบบรักษาระยะห่าง Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัวเตือนความเร็วนะครับ มาให้ด้วยนะครับ รักษารถอยู่ในเลนมีมาให้นะครับ หน้าจอข้างหลังพวงมาลัย 8 นิ้วนะครับ แล้วก็กุญแจ push start ที่บอยแจ้งไปนะครับ ที่วางแก้วตั้งเพิ่มนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ ไฟหน้านะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าจอนะครับ หน้าจอกลางก็ขนาดใหญ่นะครับ 12 นิ้วนะ แล้วก็มีแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวา wireless charge นะครับ มีมาให้นะครับ ด้านบนในส่วนของกระจก มองหลังจะมีช่องเสียบ USB ให้นะครับ แล้วก็ตัวของกระจกมองหลังเนี่ยจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ เกียร์นะครับ ลูกค้าสามารถเล่นเกียร์ได้นะครับ แบบบวกลบนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นแบบ manual ได้ล็อกเกียร์ได้ด้วย แล้วก็ตัวของเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าที่บอยแจ้งนะครับโหมดการขับขี่มีให้4โหมดนะครับระบบป้องกันการลื่นไหลนะครับ แล้วก็ปิดเซ็นเซอร์ด้านในด้วยนะครับ ต้องบอกว่าถ้า ความคิดผมนะรถราคา 1,54,000 บาทนะครับ ได้ออปชั่นนะครับ เหมือนกับตัวท็อปนะดิสเบรก4ล้อเบรกมือไฟฟ้า ระบบ ป้องกันต่างๆเนี่ยเข้ากับตัว Wildtrak ตัวท็อปเนี่ยผมว่าคุ้มนะ ถ้าลูกค้ากำลังมองหารถยนต์4x2 นะครับ ตัวที่มันเป็นออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อบอยเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 086 323 2518 นะครับ รับรองว่าคุณลูกค้าจะได้รถที่สวยงามแล้วก็ ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอยนะครับบอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ